เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยนะมันจะช่วยจัดระเบียบชีวิตของเราให้มันเรียบง่ายนะสบายสบายไม่เคร่งเครียด พอเรามีศีลแล้วเนี่ยใจเราจะอยู่กับเนื้อกับตัวง่ายนะใจตั้งมั่นง่าย งั้นถ้าเราไม่มีศีลเราวอกแวกวอกแวกคิดกลุ้มใจไปโน่นไปนี่เรื่อยๆถ้ามีศีลอยู่ใจก็อยู่กับเนื้อกับตัวไปนะ พอใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเราก็คอยตามรู้กายรู้ใจไป บางคนก็ดูกายนะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูบางคนก็ดูจิตดูใจไปวิธีดูจิตก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ความรู้สึกใดแปลกปลอมขึ้นมารู้มัน แต่รู้ด้วยความเป็นกลางนะมีเงื่อนไขสำคัญมากรู้ด้วยความเป็นกลางเช่นกิเลสเกิดขึ้นมารู้ว่ามีกิเลสเช่นความโกรธเกิดขึ้นรู้ว่าโกรธ พอความโกรธเกิดขึ้นใจเราไม่ชอบให้รู้ทันใจที่ไม่ชอบนี่นะความไม่ชอบเนี่ยคือความไม่เป็นกลาง ถ้าเมื่อไหร่เราสามารถรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นด้วยจิตใจที่เป็นกลางได้นะปัญญาแท้ๆมันจะเกิดนี่เห็นกายไม่ใช่เราใจไม่ใช่เรา มันจะเห็นว่าทุกสิ่งนี้เป็นของชั่วคราวความสุขความทุกข์กุศลอกุศลทั้งหลายนี้เป็นของชั่วคราวทั้งหมด เราภาวนาจนเห็นว่าทุกอย่างชั่วคราวสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายชั่วคราวทั้งหมด ตรงนี้แหละใจจะเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ จิตมีปัญญา นะเป็นกลางกับความปรุงแต่งทั้งหลายสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายเนี่ยจิตเป็นกลางหมดเลยเพราะอะไรเพราะปัญญาไม่ใช่กลางเพราะการเพ่งไม่ใช่การเป็นกลางเพราะกำหนดนะกำหนดแล้วเป็นกลางเนี่ยยังไม่ใช่ตัวนี้ต้องเป็นกลางเพราะปัญญาถ้าเราตามรู้จิตใจของเราทุกวันทุกวันเราจะเห็นในความสุขอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายความทุกข์อยู่ชั่วคราวแล้วก็หายโลภโกรธหลงอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายกุศลอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป ถ้าตามดูอย่างนี้นานๆไปนะจิตมันยอมรับความจริงว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไป ความสุขเกิดขึ้นจิตไม่หลงระเริงความทุกข์เกิดขึ้นจิตไม่กลุ้มใจนะจิตมันจะเป็นกลางต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไปรู้เข้า จิตที่มันเป็นกลางต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะ นี่คือประตูแห่งการบรรลุมรรคผลพอมันเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ปรุงแต่งต่อ อย่างถ้ามันไม่เป็นกลางมันจะปรุงแต่งต่อเช่นความโกรธเกิดขึ้นอยากให้หายก็ต้องหาทางทำให้หายไหมปรุงแต่งต่อแล้ว ความสุขเกิดขึ้นอยากให้อยู่นานๆต้องหาทางรักษาเนี่ยปรุงแต่งต่อมีการทำงาน แต่ถ้ามันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับไม่ปรุงแต่งต่อ จิตจะพ้นจากความปรุงแต่ง ตามรู้ตามดูจนมันพอนะสติสมาธิปัญญาแก่รอบจิตใจยอมรับความจริงยอมรับไตรลักษณ์ว่าทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับทุกอย่างเกิดแล้วดับ ถึงจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นรอยแยกพวกที่หวังพุทธภูมินะก็มีโอกาสจะเป็นพระโพธิสัตว์ที่ได้รับคำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าไม่ใช่พยากรณ์จากหมอดูนะต้องพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า พวกที่ไม่ได้หวังจะเป็นพระโพธิสัตว์นะแต่หวังความพ้นทุกข์นะจิตมีโอกาสที่จะเกิดมรรคผลได้นะ เวลาที่จิตจะเกิดมรรคผลนั้นจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิเพราะฉะนั้นเวลาท่านพูดถึงองค์มรรคเนี่ยสัมมาสมาธิท่านจะพูดด้วยอัปปนาสมาธิด้วยฌานสี่ พวกเราตอนที่เจริญสติอยู่นี่เรียกว่าเจริญบุพภาคมรรคเบื้องต้นแห่งมรรคยังไม่เป็นฌานนะเมื่อเราหัดเจริญสติอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย ถึงวันที่อริยมรรคจะเกิดเนี่ยจิตจะรวมเข้าฌานโดยอัตโนมัตินะจิตเวลาที่เกิดมรรคเกิดผลจะไม่เกิดในจิตของคนธรรมดาที่เรียกว่ากามาวจรจิตกามาวจรภูมิไม่เป็นอย่างนั้นนะจะต้องเข้าฌานนะ เมื่อมันรวมเข้าไปแล้วมันจะเห็นสภาวะธรรมเนี่ยเกิดดับสองขณะหรือสามขณะแต่ละคนไม่เท่ากันนะ ถัดจากนั้นจิตจะวาง นะวางการรู้อารมณ์นะทวนกระแสเข้ามานะหาธาตุรู้นะสิ่งที่ห่อหุ้มปกคลุมธาตุรู้อยู่นี่ถูกอริยมรรคแหวกออกไป นะ แล้วก็มันจะไปเห็นนิพพานนะเห็นนิพพาน นิพพานไม่ใช่ว่างเปล่า แต่นิพพานไม่ใช่โลกโลกหนึ่งนะ พวกเรายังไม่เคยเห็นเราก็วาดภาพสุดโต่งไปสองข้าง ข้างหนึ่งก็นิพพานเป็นโลกโลกหนึ่งนะ พวกนี้พวกสัสสตทิฏฐิ นะมีของที่เที่ยงคงที่ อีกพวกหนึ่งคิดว่านิพพานศูนย์ไปเลยขนาดนั้นไม่มีอะไรเหลือเลยกระทั่งสติ พวกนี้หลงไปแล้ว คิดว่านิพพานไม่มีอะไรเลยในพวกอุเฉททิฏฐินะนิพพานมีนิพพานนะนิพพานมีสภาวะรองรับนิพพานสภาวะของนิพพานคือสันติคือความสงบนั่นเองสงบจากอะไรสงบจากกิเลส สงบจากอะไรสงบจากความปรุงแต่งสงบจากอะไรสงบจากการแบกหามขันนะ งั้นเราภาวนานะนี่ก็จากหอนกฮูกไปหากอไก่จากกอไก่กลับมาหอนกฮูกแล้ว นะเราจะเรียนได้แค่ไหนปอปลาได้ไหม <laughs> อ้าวชั่วโมงหนึ่งพอดีพอดีนะ